สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีวิธีหุงข้าวเหนียวด้วยหม้อหุงข้าว ไม่ต้องแช่ให้เสียเวลานิ่มข้ามวันข้ามคืน ไม่บูดง่าย ก่อนจะไปติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัว เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ และสำหรับในวันนี้นะคะ พี่ขวดก็จะใช้เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูเก่าครึ่งกิโลนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ให้เรานำข้าวเหนียวไปซาวล้างทำความสะอาดก่อนโดยเราจะล้างสัก สองสาม รอบนะคะ การล้างหลายๆรอบข้อดีก็คือ ถ้าเราทานไม่หมดจะสามารถเก็บข้ามวันแล้วนำกลับมาอุ่นอีกครั้งได้ โดยที่ไม่มีกลิ่นบูดด้วยค่ะ เราก็จะล้างจนกว่าน้ำเขาจะใสเลยนะคะ พอดูว่าน้ำใสแบบนี้แล้วนะ ก็ให้เรานำขึ้นผึ่งให้สะเด็ดน้ำก่อนค่ะ และสำหรับในวันนี้พี่ขวดก็จะหุงด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าธรรมดานี่เลยนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยให้เรานำผ้าขาวบางมาลองที่ก้นหม้อไว้ก่อน เพื่อไม่ให้ข้าวเหนียวติดก้นหม้อนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำข้าวเหนียวที่เราผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เทลงหม้อได้เลยค่ะ เกลี่ยเกลี่ยเขาสักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำได้เลย ปริมาณน้ำที่เติมเนี่ยกะให้พอดีพอดีกับข้าวเหนียวนะคะ อย่างวันนี้พี่ขวดก็จะเติมให้เท่าๆกับปริมาณของข้าวเหนียวเลยค่ะ แล้วพี่ขวดก็จะเติมน้ำส้มสายชู หนึ่งช้อนชาลงไปนะคะ น้ำส้มสายชูจะเป็นตัวที่ทำให้ข้าวเหนียวไม่บูดง่ายนั่นเองค่ะ แล้วตามด้วยน้ำมันพืช หนึ่งช้อนชาเช่นเดียวกันนะคะ น้ำมันพืชเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ทำให้ข้าวไม่ติดมือนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะมีตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือน้ำแข็งนะคะ พี่ขวดจะใช้น้ำแข็งทั้งหมด สิบสอง ก้อนใส่ลงไป น้ำแข็งจะทำให้ข้าวเหนียวที่เราไม่ได้แช่มีความนิ่มแล้วก็สุกง่ายขึ้นนั่นเองค่ะหลังจากนั้นเราก็กดสวิตช์เหมือนหุงข้าวปกติเลยนะคะ พอหม้อหุงข้าวดีดแล้วนะคะ ตอนนี้ข้าวเหนียวของเราก็จะสุกพอดีค่ะ ดูได้เลยค่ะ ความนุ่มของข้าวเหนียวนะคะ แต่ว่ายังใช้ไม่ได้ ให้เราซุยข้าวเหนียวนะคะ พลิกกลับด้านเขาเอาด้านบนลงด้านล่าง แล้วก็เอาด้านล่างกลับขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วตอนนี้ก็ให้เราถอดปลั๊กออกปิดฝาแล้วเราก็จะพักเขาไว้แบบนี้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ครบเวลานะคะ ตอนนี้เราก็จะได้ข้าวเหนียวที่นุ่มมากๆแล้วที่สำคัญ ตรงนี้เราสามารถเก็บไว้ได้ข้ามวันข้ามคืนโดยที่ยังนุ่มอยู่ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็จะไม่บูดด้วยนะคะ หาถาดหรือภาชนะมานะคะ แล้วเราก็จะยกข้าวเหนียวออกมาจากหม้อได้เลยเกลี่ยเกลี่ยเขาสักหน่อยผึ่งให้เขาคลายความร้อน ถ้าหากว่าใครจะทานทันที ก็สามารถนำใส่กระติกใส่กระติบได้เลย แต่ถ้าหากว่าเราจะเก็บไว้ทานวันรุ่งขึ้น ให้หาถุงพลาสติกถุงร้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักข้าวเหนียวใส่ถุง ตามปริมาณที่เราจะทานในแต่ละมื้อเลย เสร็จแล้วก็เก็บวางพักไว้นอกตู้เย็นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องนำเข้าตู้เย็นนะคะ ข้าวเหนียวของเราก็จะไม่บูดแล้วก็ยังนุ่มเหมือนหุงใหม่ๆแบบนี้เป็นวิธีง่ายๆลองทำกันดูค่ะ